กินอะไรอ่ะ
ร้องไห้บอกว่าไม่ให้ซื้อของมาให้
ปอแปะปะ
เครียดให้กู
ก็ไม่ซื้อจริงๆอ่ะก็บอกว่าไม่ให้ซื้อดีนะเนี่ยกลับไปซื้อของกินให้กลัวข้าวหอมรอ ดีไหมดีใจไหม ขอบคุณค่ะหรือยัง
กินข้าวมายังเว้ย
ยัง เดี๋ยวต้องไปซักผ้าอยู่เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวต้องซักผ้าไม่มีชุดใส่พรุ่งนี้
มึงซักผ้าอะไรไม่มีที่ตาก
โอ๊ยไม่มีชุดใส่ทำงานพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้ทำงานเหรอ
โอ๊ย ทำดิ วันนี้หยุดไง รีวิวสิพูดบ้างดิ
สวัสดีค่ะจะ
ไม่มีคนติดตามเพราะข้าวหอมไม่พูดนี่แหละ
มากินอันนี้ค่ะ
กินอะไรคะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะขนมใช่ไหมคะ
มีอันนี้ด้วย
ก็ต้องบอกว่าโอ้มันเป็นรสชาติยังไงมันหวานค่ะมันเค็มค่ะมันขมมากเลยค่ะมันอะไรอย่างเงี้ยรีวิวรสชาติด้วย
มันไม่ขมค่ะ มันไม่ขม
มันเป็นรสชาติยังไงคะ
อร่อยค่ะ
ห่วย รสชาติ
รสชาติอร่อยมากเลย
อ้าวคุณข้าวหอมคุณทำหกหมดแล้ว รสชาติมันจืดๆเหรอ รสชาติมันขมๆใช่ไหม
ไม่ขม
มันเป็นรสชาติไง
อร่อยมาก
มันอะไรมันหวานไหม
หวาน
เอาก็บอกเลยรสชาติมันหวานค่ะ
กระเด็นมาแล้ว
เก็บใส่เลยเจ๊เก๋ดูดิข้าวหอมทำหกหมดแล้วเนี่ย